เสือโคร่งเบงกอลผู้พิทักษ์แห่งผืนป่าอินเดีย ในความลึกของป่าทึบและทุ่งหญ้าสวรรณาแห่งอนุทวีปอินเดีย มีนักล่าผู้สง่างามที่ครองตำแหน่งสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร นั่นคือเสือโคร่งเบงกอลสัญลักษณ์แห่งพละกำลังและความลึกลับของธรรมชาติ เสือโคร่งเบงกอลเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ย่อยของเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุด โดยทั่วไปตัวผู้สามารถมีน้ำหนักได้ถึง 220 กิโลกรัม และยาวกว่า 3 เมตร รวมถึงหาง ลายทางสีดำอันเป็นเอกลักษณ์บนพื้นขนสีส้มเข้ม ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังเป็นลายพรางชั้นเลิศที่ช่วยให้พวกมันกลมกลืนไปกับพุ่มไม้และเงาไม้ในป่าได้อย่างไร้ที่ติ พวกมันเป็นสัตว์สันโดษและเป็นนักล่าที่เก่งกาจ พวกมันอาศัยการซุ่มโจมตี ใช้พละกำลังมหาศาล ความว่องไว และเขี้ยวเล็บที่แหลมคมในการจัดการเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นกวาง หมูป่า ควาย หรือแม้แต่สัตว์ขนาดใหญ่อื่นๆ เสือโคร่งเบงกอลยังเป็นนักว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม ซึ่งช่วยให้พวกมันล่าเหยื่อในแหล่งน้ำได้ด้วย แม้จะเป็นนักล่าที่น่าเกรงขาม แต่เสือโคร่งเบงกอลก็กำลังเผชิญกับภัยคุกคามอย่างรุนแรง จากการสูญเสียถิ่นที่อยู่ การล่าเพื่อเอาอวัยวะและหนังทำให้จำนวนประชากรลดลงอย่างน่าเป็นห่วง จนได้รับการจัดสถานะเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ความพยายามในการอนุรักษ์เสือโคร่งเบงกอลในประเทศอินเดียและประเทศเพื่อนบ้านได้เริ่มต้นขึ้น และดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อปกป้องพื้นที่ป่าที่อยู่ และต่อสู้กับการล่าสัตว์ผิดกฎหมาย การอนุรักษ์เสือโคร่งไม่ได้หมายถึงแค่การปกป้องสัตว์ชนิดเดียว แต่ยังหมายถึงการรักษาสมดุลของระบบนิเวศป่าไม้ทั้งหมด เสือโคร่งเบงกอลจึงเป็นมากกว่าแค่สัตว์ป่า มันคือจิตวิญญาณของผืนป่า เป็นตัวแทนของความงดงาม และความป่าเถื่อนของธรรมชาติที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เราทุกคนต้องช่วยกันปกป้อง เพื่อให้เสียงคำรามอันก้องกังวานของพวกมันยังคงดังกึกก้องอยู่ในป่าต่อไป